ปาริชาติช่องามบานสะพรั่ง เคยสอนสั่งศิษย์นั้นจำได้ไหม สรว ปลูกปั้นสร้างฝันให้ อิ่มฤทัยเปรมปรีสุขสมหวัง มารวมตัวรวมใจในวันนี้ ที่สิบสองสิงหาอย่าลืมหลัง เป็นวันที่เหลืองเทารวมพลัง ร่วมก่อตั้งองค์ผ้าป่าสามัคคี
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้า รองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษพระครูศรีรัตนาภิรักษ์ พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูป กับเรียนท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ทั้งอดีตและปัจจุบันของโรงเรียนศรีรัตนวิทยา คณะครูอาจารย์ ทั้งอดีตและปัจจุบัน ของโรงเรียนศรีรัตนวิทยา คณะกรรมการสถานศึกษา ศิษย์เก่า ทุกรุ่น และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผม นายเกรียงศักดิ์สุมาลี อดีตครูใหญ่ อาจารย์ใหญ่ และผู้อำนวยการโรงเรียนศรีรัตนวิทยา รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจ ที่โรงเรียนศรีรัตนวิทยา ได้จัด ให้มีกิจกรรม ระดมทุนทรัพย์เพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนในครั้งนี้ ก่อนอื่น ต้องขอกราบเรียนว่า โรงเรียนศรีรัตนวิทยานั้น เป็นโรงเรียน ที่เก่าแก่พอสมควร ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ลูกศิษย์ลูกหา รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนกระทั่งปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่โรงเรียนจะต้องพัฒนา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นก็คือ เรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เราจะนำมาใช้ในการเรียนการสอน และการพัฒนาอาคารสถานที่ ดังนั้นในครั้งนี้ ท่านผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือดอกเตอร์กนาวุฒิพรหมทา กับคณะครูได้จัดทำ ผ้าป่าระดมทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา จึงเห็นสมควรอย่างยิ่งที่เราจะร่วมมือร่วมใจกัน ทุกครั้ง กิจการของโรงเรียน ลูกศิษย์ ชาวศรีรัตนวิทยา ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งทุกๆครั้ง และครั้งนี้ก็คงคิดว่าเช่นเดียวกัน จะได้รับความร่วมมือจากลูกศิษย์อีกครั้งหนึ่ง ขอขอบพระคุณ ทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ศิษย์เก่าทุกรุ่น ที่ให้ความร่วมมือโรงเรียน เพื่อระดมทุนทรัพย์ในการพัฒนาโรงเรียนตามเจตจำนง ตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่าน และครอบครัวของท่าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ความสมหวัง มีโชค มีชัย และปลอดโรคปลอดภัยตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ
ดีครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรีรัตนวิทยา คุณครูและบุคลากรของโรงเรียน ทั้งที่เกษียณไปทั้งที่ย้ายไปแล้วก็ทั้งที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงเรียนศรีรัตนวิทยา ตลอดจนศิษย์เก่าผู้ปกครองชุมชน แล้วก็ที่สำคัญอย่างมากๆเลยนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนศรีรัตนวิทยาในปีการศึกษานี้แล้วก็ปีการศึกษาที่ตนเองจะจบการศึกษา ผมชื่อสมชายเย็นสมุทรครับตอนนี้อายุหกสิบแปดปี ได้มาอยู่ที่โรงเรียนของเราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้เนี่ยได้ทราบว่าท่านด็อกเตอร์ก็เคยเป็น ลูกศิษย์กันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่โรงเรียนกำแพงนะครับ ท่านเป็นนักพัฒนานะครับไม่ว่าจะอยู่ที่โรงเรียนแห่งไหนท่านก็นำพานะครับเพื่อร่วมงานลูกศิษย์ลูกหาชุมชนในการนำพาโรงเรียนของท่านเนี่ยให้เดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้ก้าวทันต่อโลกสมัยใหม่ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอ เมื่อ น่าจะสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยได้มาร่วมงานผ้าป่าของโรงเรียนนะครับศิษย์เก่าของเราเนี่ยมากันเต็มสนามเลยนะครับตอนนั้นยังไม่มีโดมผมกลับเข้าไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโดมโรงเรียนของเราเนี่ยตอนนี้ใช้งานตั้งแต่เช้าไปจดเย็นแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยได้ใช้งานในช่วงเวลาค่ำคืนด้วย ได้ทราบว่าท่านผู้อำนวยการ มีเป้าประสงค์ ที่อยากทำให้โดมของเราเนี่ยโดมอเนกประสงค์ของโรงเรียนมันมีความเป็นอเนกประสงค์นะครับอยากจะหาทุนรอนเพิ่มเติมมาเพื่อการพัฒนาปรับปรุงนะครับให้โดมของเรานั้น สามารถใช้งานให้มันเกิดความสมบูรณ์แบบได้นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ยินดีแล้วก็ดีใจที่เกิดแนวความคิดจากท่านผู้อำนวยก็ขอสนับสนุนเป็นแรงใจเป็นแรงกายนะครับคนหนึ่งที่จะช่วยในการผลักดันนะครับในการที่จะ พัฒนาโดมหลังนี้นะครับให้สามารถใช้งานให้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการคุณอาวุธพรหมทาที่ได้ให้เกียรติกับข้าราชการบำนาญนะครับซึ่งหลังจากผมเกษียณมาแล้วผมก็ติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนศรีรัตนวิทยาอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องผองเพื่อนครูเก่า คุณครูปัจจุบันศิษย์เก่าศรีรัตนวิทยาทุกทุกท่านทุกรุ่นนะคะ คุณครูธีรรัตน์กำจัดค่ะ เป็นครูเก่ารุ่นบุกเบิกเก้าปี แล้วก็กลับมาเป็นรองผอ.สามปีก่อนเกษียณ รวมแล้วอยู่ที่นี่สิบสองปีค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ กว่าสี่สิบปีผ่านไป ความรักความผูกพันที่มีต่อศรีรัตนวิทยา เหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิมทุกประการ อยากบอกทุกท่านว่า ขอขอบคุณ ขอขอบคุณพี่น้องผองเพื่อนทั้งครูเก่าศิษย์เก่าทุกท่านทุกรุ่นทั้งที่มาในวันนี้และก็ที่ไม่ได้มา และแต่ได้ส่งแรงบุญแรงใจมาก่อนแล้วและก็ส่งมาทุกๆครั้งด้วย ขอขอบคุณมากนะคะ มีความรู้สึก ดีใจ ปลื้มใจ ภาคภูมิใจ มากๆเลยที่ได้เห็น หอประชุมติดแอร์ โดมอเนกประสงค์ สนามฟุตบอล การซ่อมแซมอาคารเรียนหนึ่ง การปรับปรุงภูมิทัศน์ ที่สวยงามรวมไปถึงเสาธงที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามในวันนี้ค่ะ ที่ภาคภูมิใจก็เพราะว่าทั้งหมดเนี้ย เป็นความผูกพันเป็นความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันของทั้งคุณครูทั้งลูกศิษย์ทุกรุ่นทุกท่านของศรีรัตนวิทยา ได้ร่วมกันบริจาคทั้งเงินทองทั้งแรงกายแรงทรัพย์ ทำบุญผ้าป่ามากันหลายครั้งรวมทั้งครั้งนี้ด้วยนะคะและบางท่านก็ได้มาบริจาคเป็นการส่วนตัวก็มีเยอะเลยค่ะต้องขอขอบคุณจริงๆอย่างไรก็ตามจะกี่ปีกี่ปีผ่านไปก็ขอฝากสรวบ้านหลังที่สองของพวกเรานะคะ ให้ได้ดูแล ให้ได้ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาเช่นนี้ตลอดไป ไม่ว่าจะ จบ ลูกศิษย์ลูกหาที่จบแล้ว ไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดๆจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่ เมื่อใดก็ตามที่มีโอกาส ก็อยากจะให้ทุกท่านได้กลับมา ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาบ้านหลังที่สองของเราให้ดำรงคงไว้ซึ่ง คุณภาพมาตรฐานทางการศึกษา คุณภาพในเรื่องของความสวยงามภูมิทัศน์ที่ใครต่อใครเห็นผ่านไปผ่านมาได้มีความ ยินดีกับพวกเรา ขอให้ได้ เป็นเกียรติยศเป็นศักดิ์ศรีเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราร่วมกัน ไว้ให้กับลูกหลานเราสืบไป
ครับก็เป็นโอกาสที่โรงเรียนศรีรัตนวิทยานะครับ ทราบว่าครบ สี่สิบเอ็ด ปีของโรงเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ โรงเรียนยังต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอีกมากนะครับและที่สำคัญคือโรงเรียนศรีรัตนวิทยาเป็นโรงเรียน หลักของอำเภอศรีรัตนะ แล้วก็อำเภอใกล้เคียง ซึ่ง เป็นโรงเรียนที่สร้างอาชีพ สร้าง งานให้กับ ลูกศิษย์ ในในเขตพื้นที่บริการเหล่านี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ ครบ สี่สิบเอ็ด ปี โรงเรียนยังขาด อะไรหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ โดมซึ่งยังทำไม่เสร็จนะครับทราบว่า นักเรียน และก็ส่วนหนึ่งเรียกร้องอยากให้มีการต่อเติมก็จะมีผลต่อการ จัดกิจกรรมของโรงเรียนนะครับก็เลยเป็นโอกาสที่ ครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีพอดีก็ คงเป็นโอกาสที่พวกเราจะต้องมาร่วมมือร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้โรงเรียนศรีรัตนวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอที่แท้จริงและก็เป็นโรงเรียนหลักของที่นี่ด้วยนะครับ ก็ ทราบว่าจะมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา โดยนำงบประมาณนำเงินเหล่านี้มาต่อเติมโดมเพื่อให้เป็นโดมที่สมบูรณ์ นะครับ ก็ขอฝาก ไปยัง คุณครูเก่านะครับ แล้วก็ท่านท่านรวมทั้งท่านผู้บริหารและก็ลูกศิษย์ แล้วก็ชุมชน ที่ เกี่ยวข้องกับโรงเรียนศรีรัตนวิทยานะครับได้ช่วยกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หวังว่าโรงเรียนศรีรัตนวิทยาน่าจะเป็นโรงเรียนที่ ดีๆยิ่งขึ้นไปนักเรียนต้องขอขอบคุณผอ.ดร.คณาวุฒิพรหมทามาอยู่ไม่ถึงหนึ่งปีแต่ว่า ก็ได้มาต่อเติมเสริมแต่งต่อยอดขึ้นไปได้ดีมากๆเลยแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ ที่ได้เป็น เป็นจุดเริ่มต้นมาทำผ้าป่าระดมทรัพยากรเพื่อมาทำโรงเรียนศรีรัตนวิทยาให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ท่านผอ.โรงเรียน ท่านรองผอ.โรงเรียน คณะคุณครูเก่าที่เคารพทุกท่าน ตลอดจน ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะคุณครู ในปัจจุบัน คณะศิษย์เก่าทุกรุ่นที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายคณาวุฒิพรหมทา ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีรัตนวิทยา คนปัจจุบันคนที่สิบสอง ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติมา ร่วมเติมเต็มร่วมพัฒนา โดยเฉพาะในปีนี้ครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปี สี่สิบเอ็ด ปีในการก่อตั้งโรงเรียน ศรีรัตนวิทยาของพวกเรานะครับ จากการที่กระผมได้มีโอกาสได้มา ต่อยอดรักษาและก็ส่งเสริมงานต่อจากท่านดร.ถวัลย์สุนทราเกือบหนึ่งปี นะครับ ก็พยายามเต็มที่ เป็นความโชคดีอย่างหนึ่งที่ ท่านดร.ถวัลย์สุนทราผู้อำนวยการโรงเรียนคนก่อนหน้าของผมเนี่ย พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์สุมาลี ผู้อำนวยการโรงเรียน คนแรกของศรีรัตนวิทยา แล้วก็ต่อมาอีกหลายๆท่าน ถัดมาก็เป็นท่านผู้อำนวยการ สมชัยเย็นสมุทร ที่สร้างโรงเรียนศรีรัตนวิทยาแห่งนี้มาโดยตลอด ช่วง หนึ่งปีที่ผมมาอยู่ที่นี่ได้รับความร่วมมือจากท่านรองผู้อำนวยการทุกฝ่ายคณะคุณครูผู้ปกครองนักเรียนชุมชนเป็นอย่างดี ทำให้การบริหารงานต่างๆนะครับส่งผลถึงตัวผู้เรียน ผมขออนุญาตนำเรียนในส่วนที่เป็นผลงาน เชิงประจักษ์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา คร่าวๆดังต่อไปนี้นะครับ ในเรื่องของ ผลงานทาง วิชาการนะครับจากผลงานที่รุ่นนักเรียนชั้นม หก ปีที่แล้วที่ มีผลการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับจากข้อมูลที่ได้รายงานจากฝ่ายแนะแนว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ใน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนนี้มีมหาลัย ที่พวกเราคิดว่าเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงเป็นที่ฮอตที่ฮิตของผู้ปกครองของนักเรียน อย่างเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ มีลูกนักเรียนของเราสามคนที่ได้ทุน เรียนต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคนแรกนายวรัญชิตวงแก้วนะครับคณะสัตวแพทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอีกคนหนึ่งนางสาว จิรวรรณศรีเหลืองนะครับคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นต้องขออภัยที่ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ครบทุกมหาลัย นะครับเป็นมหาลัยชั้นนำนะครับ ของประเทศนะครับนอกจากนั้นในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับโรงเรียนได้ ส่งเสริมลูกนักเรียนที่มีความสามารถในเรื่องของกีฬา โดยเฉพาะกีฬาใหม่ที่ท่านรองวิทยา นิยมพันธ์ที่มีความ สามารถในเรื่องของปัญจักสีลัต โรงเรียนก็ได้ส่งเสริมนะครับ ส่งให้ลูกนักเรียน ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ที่ม.การกีฬา วิทยาเขตศรีสะเกษนะครับ เป็นครั้งแรกในในในศรีรัตนวิทยาที่ ส่ง การแข่งขันประเภทนี้ได้รับรางวัลเหรียญ เหรียญเงินหนึ่งเหรียญเหรียญ เหรียญทองแดงหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้ประเภทปัญจักสีลัตนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมี ในส่วนที่ ได้ต่อยอดจาก ปีที่แล้วคือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือในส่วนของวิชาการนะครับ แม้จะเป็นสภาวะของโควิด สิบเก้า แต่ลูกๆนักเรียนต้องได้รับการพัฒนาได้รับการส่งเสริมนะครับ ที่ เร็วๆนี้นะครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ม.ราชภัฏอุบลราชธานีนะครับทางกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศ ก็ได้ส่งเข้าร่วมแข่งขัน เหมือนเหมือนกับหลายๆโรงเรียน ในภาคอีสานไม่ว่าจะเป็น อุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญมุกดาหาร ยโสธรสุรินทร์บุรีรัมย์รวมทั้งศรีสะเกษนะครับมีผลเป็นที่น่าภาคภูมิใจดังนี้นะครับ นายชนะพัฒน์มงคลสละนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง ชนะเลิศการแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.ปลาย ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ในจำนวนผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน มีหลายๆโรงเรียนเหมือนที่ผมได้นำเรียนแล้วเป็นโรงเรียนชั้นนำอีกคนหนึ่งนะครับในรายการเดียวกันนะครับ นางสาววิลาสินีสิทธิพร นักเรียนชั้นม ห้าทับสาม นะครับ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือได้ที่สองนั่นเองนะครับการแข่งขันการเล่านิทานภาษาอังกฤษหรือ storytelling นะครับ ในจำนวนที่เข้าแข่งขันจำนวน ยี่สิบ คน อันนี้เป็นผลงานทางวิชาการที่น่าภาคภูมิใจ และเช่นเดียวกันนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในเรื่องของกีฬา ท่านรองวิทยานิยมพันธ์ก็เหมือนที่ผมได้นำเรียนมาจุดประกายลูกๆนักเรียน ในส่วนของกีฬาปัญจศีลัตนะครับ ได้ส่งเข้าแข่งขันกีฬาปัญจศีลัตเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในห้วงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเพชรบูรณ์ นะครับ เราได้ได้รับรางวัลเหรียญทอง หนึ่งเหรียญนะครับจากนายณภัทรสิงห์ทองนักเรียนชั้นม หก อันนี้ก็ปีที่แล้วที่อยู่ศรีสะเกษได้เหรียญเงินก็ถือว่าเป็นพัฒนาการ นะครับและอีกได้อีกเหรียญเงิน หนึ่งเหรียญนะครับจากนางสาวจุฑารัตน์ปรนปรือนะครับ นักเรียนชั้นม ห้า และเหรียญทองแดงอีกหนึ่งเหรียญจากนางสาวพราพรบัวจันทร์อันนี้เป็นผลงานในส่วนของกีฬา และเช่นเดียวกันจากการที่ท่านดร.ถวัลย์ สุนทราได้ ได้สร้างอะคาเดมี่ไว้ผมได้มาต่อยอด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้มีโอกาสได้ บันทึก ข้อตกลงความร่วมมือกับสโมสรกาญจนพัฒน์ เอฟ ซี ซึ่งกาญจนพัฒน์ เอฟ ซี คอฟุตบอลหลายๆท่านก็น่าจะรู้จัก ออยู่ใน ที สาม ไทยไทยลีกไทยลีกสามนะครับซึ่งเป็นคนแถวแถวบ้านเรานะครับสบายดีรีสอร์ทก็มีโอกาสได้ต่อยอดจากท่านถวัลย์ สุนทรานะครับในการทำบันทึกข้อตกลงนะครับตอนนี้มี นักกีฬานะครับซึ่งเป็นอะคาเดมี่ของพวกเราศรีรัตนวิทยานั้น ได้มาเติมเต็มในอนาคตนะครับในอนาคตก็หวังว่าในส่วนที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นผลผลิตของ ศรีรัตนวิทยาอะคาเดมี่ รวมทั้งกาญจนพัฒน์ เอฟ ซี จะก้าวไปเล่นในไทยลีกไทยลีกสามไทยลีกสองไทยลีกหนึ่งหรือในอนาคตที่เราหวังไว้ก็คือ ติดทีมชาติติดธงหรือเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงสร้างรายได้ให้กับ ท้องถิ่นของพวกเราอันนี้คือความหวังที่ได้ต่อยอดจากท่าน ดร.ถวัลย์ สุนทราได้ทำไว้นะครับ และเช่นเดียวกันในปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้โรงเรียนศรีรัตนวิทยาของพวกเรานะครับ ก่อตั้งขึ้นมาครบ สี่สิบเอ็ด ปี ในการก่อตั้งโรงเรียนนั่นก็คือโรงเรียนของเราตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับไล่มาจนถึงปัจจุบันนี้ครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้นำเรียนนะครับผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน คนที่ สิบสอง นะครับก็ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท ด้วยความตั้งใจนะครับที่จะสานต่อโรงเรียนแห่งนี้ ให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุขและโรงเรียนแห่งคุณภาพ คำว่าโรงเรียนแห่งความสุขนั้นลูกๆนักเรียนสำคัญที่สุดก็คือเข้ามาแล้วต้องมีความสุขมีรอยยิ้มมีคุณภาพในการที่จะเรียน ต่อตามศักยภาพของเขานะครับผู้ปกครองนักเรียนคณะคุณครูชุมชนต้องมีความสุขต้องมีคุณภาพ จากการที่ได้มาอยู่ที่นี่เห็นข้อมูลแล้ว ต้องชื่นชมทาง ศิษย์เก่า ทางคณะกรรมการสถานศึกษาทางผู้มีเกียรติชุมชน ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างโดม สามสิบแปด ปีศรีรัตนวิทยา ซึ่งทราบว่าสร้างสองครั้งครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันหกสิบสอง นะครับทำให้โดมแห่งนี้แล้วเสร็จ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับปัญหาจากโดมนี้ต้องขออภัยนะครับ ในช่วงเช้าเนี่ยโดมนี้แดดส่องเข้าไปครึ่งโดม การทำกิจกรรมโดยเฉพาะการ กิจกรรมหน้าเสาธงนะครับหรือกิจกรรมอื่นๆที่บริการสังคม ในห่วงที่โควิดเข้ามาก็เป็นกิจกรรมที่ ให้บริการ โรงเรียนทุกโรงเรียน ที่จะมาใช้บริการในการรับวัคซีนที่นี่ แดดก็จะส่องเข้าไปครึ่งโดมนะครับในช่วงเช้าแต่เช่นเดียวกันในช่วงบ่ายก็คล้ายๆกันทางตะวันตกแดดก็ส่องเข้ามา คณะคุณครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนเลยประชุมหารือกันว่าเออ ถ้าเราได้ต่อเติมโดมของพวกเรานี่ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น การใช้ประโยชน์ก็น่าจะสมบูรณ์ได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นจึงมีความคิดตรงกันว่า เราควรจะทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา ต่อเติมโดม สามสิบแปด ปี ศรีรัตนวิทยาแห่งนี้ให้มีความสมบูรณ์จึงได้จัดกิจกรรม ทอดผ้าป่าขึ้นในวันที่ สิบสอง สิบสาม นี้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพลังบุญ ทั้งมาอยู่ที่นี่นะครับ ทั้งเป็นศิษย์เก่าก็ดีเป็นผู้มีเกียรติเป็นผู้ปกครอง เป็นผู้บริหารเป็นครูเก่าผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ กันสร้างโดมในวันนี้ก็มีความหวังลึกๆว่า เราจะต่อเติมให้แล้วเสร็จทั้งสอง สองฝั่งก็คือตะวันออกและตะวันตก ก็จะแล้วเสร็จคงไม่นานนะครับ ทางส่วนนี้โรงเรียนก็จะรายงานผลการก่อสร้างดำเนินการให้ คณะกรรมการสถานศึกษานะครับทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้มีเกียรติโดยเฉพาะคณะศิษย์เก่าผู้ปกครองนักเรียนชุมชนได้รับทราบในโอกาสต่อไปท้ายที่สุดนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีของพระศรีรัตนมงคลพุทธรูป ที่คู่ศรีรัตนวิทยาปู่คำ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่มาณที่นี้รวมทั้งที่อยู่ที่บ้าน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์อายุมั่นขวัญยืน เจริญในหน้าที่การงานที่ท่านปฏิบัติอยู่คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำร่ำรวยรวยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ